สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครู ศิริกานต์ เย็นกลางนะคะรับผิดชอบสกรตำบลท่ายืน บ้านหินเหิบศิลาทิพย์เป็นกลุ่มของคุณครูนะคะ แต่นักศึกษาสามารถเรียนได้ทุกคน นะคะ วันนี้เราจะมา สอนวิชา ความรู้กฎหมายเบื้องต้น วิชาสังคมม.ปลาย ในที่นี้ใครเป็นคนต่างด้าวบ้างคะ มีไหมคะ
ยายจิต
แค่
ไหนใครเป็นคนไทยยกมือขึ้น
คนไทย
คนไทย 100%ไหมคือบ่มั่นใจแท้เนาะยก
ร้อยร้อย
สูงสูงบอ
แม่เป็นลาวแม่เป็นลาวแต่เกิดที่ประเทศไทย
ไทยครึ่งลาว ไทยครึ่งลาว
ค่ะ ว่า ในนี้ใครรู้บ้างว่ากฎหมายเรากฎหมายสูงสุดระดับประเทศนี้คืออะไรสูงสุดในประเทศไทย
ประหารชีวิต
กฎหมายค่ะตัวกฎหมาย
อ๋อ
ที่ครอบคลุมดูแลทั้งประเทศคือกฎหมายอะไรคะ
อัยการศึกบ่แม่น
บ่แม่น กฎหมาย
ใครตอบได้
กฎอัยการศึกหรือเปล่าคะ
บ่แม่น
ไม่ใช่ค่ะ
ของทหาร
กฎหมายสูงสุดของประเทศไทยก็คือกฎหมายรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญห้ามผู้ลักลอบเข้าเมือง
เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศนะคะ มีไว้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเปิดสไลด์ให้ดูก่อนเปิดสไลด์ทำคุณครูมี แบบฝึกหัดให้ทำ สักครู่นะคะ
เอา เอา
ให้ตอบ
ถ้าใครเขียนเลย คนก็หนีกัน ยัง
ให้ดูเห็นอยู่เนาะ อย่าให้ตอบนะคะ ให้แค่เขียนแค่คำตอบว่าข้อหนึ่งตอบอะไรแค่นั้นนะคะ
ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ กฎหมาย
เกี่ยวกับกฎหมาย
นะคะ เตรียมตัวเริ่มค่ะ องค์ประกอบใดที่ทำให้กฎหมายแตกต่างจากศีลธรรม ตอบข้อไหนคะ ข้อหนึ่งคำสั่งจากรัฐ 2มี ข้อบังคับทางสังคม 3มีผลต่อทุกคน 4 สภาพบังคับจากรัฐ
ก็เห็นครับ
ตอบเลยค่ะ
เห็นแบบก็เห็นนะ
สภาพบังคับจากรัฐ
องค์ประกอบ
ข้อสี่
โอเคค่ะ
ดี ข้อดีตัวเนาะ
เขียนไว้เลยนะ ข้อหนึ่งตอบข้อ
สี่
อะไรเขียนไว้เลยนะ เดี๋ยวจะเฉลยให้นะคะ ต่อไปข้อที่2ข้อใดไม่ใช่การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ข้อ1เทศบาลภูเก็ต ข้อ2อำเภอศรีราชา ข้อ3กรุงเทพมหานคร ข้อ4องค์การบริหารส่วนตำบล บางปลา นะคะ
ศรีราชาอยู่ข้อใด
เขียนว่าข้อ2แล้วก็ตอบเขียน A B ก็ได้ค่ะเขียน A B ก็ได้นะคะเขียนสมมุติว่าข้อ2เอา B ก็เขียนว่า B เฉยก็ได้ค่ะเขียนแค่ B เฉยก็ได้
มันอยู่ไปอ่านบ่ออก
เขียนไปเฉยๆเดี๋ยวจะมา
เอออยู่ข้อบี
จ้า
มันแยงแยง
ต่อไปข้อที่3ข้อใดเป็นกฎหมายเอกชนข้อ A กฎหมายรัฐธรรมนูญข้อ B กฎหมาย ปกครองข้อ C กฎหมายแพ่งข้อ D กฎหมายอาญา เขียนไว้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่4ทนายของแผ่นดินหมายถึงใคร ข้อ1พนักงานอัยการข้อ2พนักงานสอบสวนข้อ3ผู้พิพากษาข้อ4เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ตอบเลยค่ะ ข้อใดเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ข้อ A พระราชกฤษฎีกาข้อ B กฎกระทรวงข้อ C พระราชบัญญัติข้อ D รัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดของประเทศคือ ต่อไปข้อที่5ข้อที่6การยุบสภา ตามเป็นกฎหมายใดข้อ A พระราชกำหนดข้อ B กระทรวงข้อ C พระราชกฤษฎีกาข้อ D พระราชบัญญัติ ได้ยังคะตอบยัง ข้อ7กฎหมายใดที่ตามขึ้นในช่วงเวลาเร่งด่วน เวลามีเหตุศึกสงครามหรืออะไรอย่างนี้ข้อ A พระราชกฤษฎีกาข้อ B พระราชกำหนดข้อ C พระราชบัญญัติข้อ D กฎกระทรวง ที่เรามีศึกอัยการศึกเราใช้ อะไรตอบนะคะ ต่อไป ข้อใดไม่ใช่การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินข้อ A ส่วนรวมข้อ B ส่วนกลางข้อ C ส่วนภูมิภาคข้อ D ส่วนท้องถิ่น ต่อไป การพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรมีกี่วาระ8 วาระ6 วาระ5 วาระ4 วาระ 3 วาระ
เวลาเป็นผู้ใหญ่บ้าน
การพิจารณาในสภาผู้แทนมีกี่วาระ ต่อไปข้อที่10การพิจารณาในวุฒิสภาต้องพิจารณาให้แล้วภายในกี่วัน 180 วัน 90 วัน 120 วัน 160 วัน
บอลนี่ของ
พิจารณา
ตอบเลยนะคะ
90
โอเค
จะเฉลย
เสร็จแล้ว
เขียน1 2 3 4ออก
คิดว่าได้ไหม
ที่ว่าได้น้อย
คิดว่าได้น้อย อยากรู้คำตอบเลยหรือว่า
อยากรู้คำตอบเลย
ตอบเลย
เรายังไม่ได้เนื้อหาความรู้เลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเนื้อหาตัวเองจะตอบถูกตอบผิดเนาะ ความสำคัญและลักษณะของกฎหมายนะคะ กฎหมายช่วยให้ความสงบเรียบร้อยของสังคม กฎหมายเป็นกติกาของการอยู่ร่วมกันของสังคมใช่ไหม ถ้าเราไม่มีกฎหมาย มันก็จะไม่เกิด ความสงบเรียบร้อยของสังคม เช่น สังคมของเราคือหมู่บ้านของเรา ถ้าไม่มีกฎหมายกฎบ้านกฎหมู่บ้าน มันก็จะเกิดความไม่เรียบร้อย มีการทะเลาะวิวาท มีการ เขาลักเล็กขโมยน้อย กฎหมายของ กฎหมายส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักสิทธิและหน้าที่ สิทธิเราต้องมีตั้งแต่ไหนคะ รู้ไหมว่าสิทธิของคน มาตั้งแต่เกิด อยู่รอดเป็นทารกมาเลยนะคะ เราจะเริ่มมีสิทธิมาตั้งแต่เกิดเลย การรู้และปฏิบัติตามกฎหมายเป็นสิ่งจำเป็น คนทุกคนควรเคารพต่อกฎหมายนะคะ จะอ้างไม่ได้ว่าตัวเองไม่รู้กฎหมายไม่ได้ เพราะว่าเรามี บท กฎหมายสูงสุดที่คอยรองรับคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ ต่อไปลักษณะของกฎหมาย กฎหมายต้องมีลักษณะเป็นคำสั่งหรือข้อบังคับนะคะ กฎหมาย มีกฎหมายที่หลักๆคือประมวลกฎหมายอาญาและกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ การกระทำความผิดสมมุติว่าเราขับรถชนคน มีทั้ง ข้อกฎหมายก็คือกฎหมายอาญาและก็กฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ถ้าเรา รับโทษ สมมติว่าขับรถชนคนตายแล้วหนีเราก็ต้องมีโทษ โทษทางอาญาก็คือจำคุกติด คุกกี่ปีกี่ปี และโทษทางแพ่งและพาณิชย์คือเราเสียค่าปรับ มันก็จะมี บอกตามกฎข้อบังคับที่เรากระทำผิดนะคะ เงียบเถอะเนาะเรื่องไหนเรียนภาษาไทยคือ
อันนี้มันการใจตั้งนะ
กฎหมายเด้อว่าติ
เห็นไหมว่ากฎหมายอยู่ภายใต้การปกครอง กฎหมายอยู่ภายใต้การปกครองในภาวะปกติก็จะมีผู้นำคือนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีรัฐสภามีหน้าที่ออกกฎหมาย มีนิติบัญญัตินะคะ ต่อไป กฎหมาย เพื่อใช้ในการบังคับท้องถิ่น กฎหมายท้องถิ่นก็จะมีกฎหมายที่ออกบังคับใช้ในเฉพาะท้องถิ่นก็จะมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาล ส่วนตำบลกรุงเทพมหานครเมืองพัทยาเขาก็จะมีกฎหมายเฉพาะของท้องถิ่นของเขา ต่อไปกฎหมายต้องเป็นข้อบังคับทั่วไป กฎหมายต้องมีสภาพบังคับ เช่นกฎหมายอาญา มีโทษ โทษอะไรบ้าง โทษสูงสุดก็คือ1มีอะไรคะ ประหารชีวิต 2จำคุก 3กักขัง 4ปรับ 5ริบทรัพย์นะคะ
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้ค่ะ อันนี้เราจะไปกันแบบ คร่าวๆ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนต่ออีกในส่วนของความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้น ในภาคที่2มีใครสงสัยอะไรไหม อยากสอบถามไหมคะ
ก็ถามกันสิเมียก่อน
นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลย
ถามถาม ถามได้ว่าเวลาเฮาชนคนเหยียบคนตายน่ะมัน
ผิดโลด
นั่นบ่
ถาม
เสีย มันจับติดคุกจักปี
มันก็ผิดตัว คนคนตายเนี่ย
มันก็ตายแล้วมันก็คุกแล้วเนาะ
หน่อยจะมาปึกแท้
ติดคุกจักปี
คนตายมันจะมาผิด
อ๋อ
กูไปตีปากเขาไม่ใช่เหรอ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ อันดับแรก
ถามคนตายเลยเนี่ย
ชนคนตายนี่มันผิดอยู่แล้ว ยังไงก็ผิด
เออเนี่ย
แต่มันก็ต้องดูว่าเราเจตนาไหม เจตนาไหม เราประมาทไหม
อืม
เหตุเพราะอะไร แล้วก็จะมีการบอกการเข้ากระบวนการ
จะได้กับผิดเบิด
ขั้นกฎหมาย
แต่เป็นคนตาย
สมมติไม่ต้องกลัวหรอก ถ้าเราขับรถชนคนตายแล้วเราไม่หนี
เอออันก่อน
เราไม่มีเมาแล้วขับ
เอออันนี้อันก่อน
เขาก็จะมีโทษให้
เอาก่อน
เรา รับโทษในความประมาท ประมาทยังไง ประมาทร่วมไหมกับเขาไหม แล้วก็มีการรอลงอาญา รอลงอาญาไว้อาจจะเป็นรอลงรับโทษ6เดือนหรือ1ปี2ปี5ปี แล้วก็รอลงอาญา รอลงอาญาคือเราก็ออกมาใช้ชีวิตปกติได้ แต่เราก็ต้องมีการควบคุมความประพฤติในส่วนของที่เขาให้เราทำอาจจะต้องไปรายงานตัวทุก3เดือน ว่าเราคุณไม่ระหว่างนี้คุณไม่ได้ทำความผิดอะไรอย่างอื่น
แต่เวลาก็เสียเงิน
ถ้าคุณทำความผิดอะไรอย่างอื่น ขับรถชนเขาอีก คนอื่นอีก ก็คือคุณ ไม่รักษากฎก็คือต้องได้รับโทษ โทษเก่าก็จะเอาขึ้นมารับ โทษใหม่ก็จะมาเพิ่ม
กันทำไมก็บ่
ใช่ค่ะ เพราะระหว่างที่นี้คือคุณก็ยังมีโทษ
อย่างน้อยๆก็เสียเงินก่อนแหละ
อืม
ทุกอย่าง
ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าทำความผิดแล้วเรายอมรับผิด เขาก็มีการละเว้นโทษอยู่ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
อยากถามอะไรไหมเกี่ยวกับกฎหมาย พอจะตอบให้ได้
เป็นภาษาเลยสิ
วันนี้เราก็มาเรียนเบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายเดี๋ยวจะเฉลยข้อสอบให้ก่อนในข้อสงสัยนะคะ โอเค ข้อที่หนึ่งที่เราถามว่าองค์ประกอบข้อใดที่ทำให้กฎหมายแตกต่างจาก ศีลธรรมนะคะ ตอบข้อ D ก็คือสภาพบังคับนะคะ จากรัฐ ต่อไปข้อที่สอง ข้อใดการปกครองส่วนท้องถิ่น ข้อใดไม่ใช่การปกครองส่วนท้องถิ่น ก็คืออำเภอศรีราชา
อ๋ออำเภอศรีราชา
ศรีราชาก็ถามมันอยู่โตใดมันมองบ่เห็น
ปกครองแบบใดจังหวัดว่านั่น
ไม่ใช่การปกครองส่วนท้องถิ่น
การปกครองของเขามีการปกครองของเขาเอง
อันนี้คือส่วนท้องถิ่นก็คือภูเก็ตกรุงเทพมหานคร แล้วก็ส่วนของอบตส่วนจังหวัดอำเภอนี่ก็เป็นของหน่วยงานของราชการ
จังหวัดเล็ก
อ๋อศรีราชานี่บ่แม่นของหน่วยงานราชการติ
เป็นค่ะ แต่ไม่ใช่ส่วนของท้องถิ่นเป็น
มันของ
ข้อใดเป็นกฎหมายเอกชน
มันควบกับอยู่มั่งบางละมุงบางละมุง
กฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายเอกชนก็คือกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะ
มัน
กฎหมายที่เกี่ยวกับข้องกับการ สินไหม ทดแทนค่าปรับค่าอะไรต่างๆนี่นะคะ เป็นกฎหมาย
แล้วตอนนี้
แพ่งนะคะ
ลงเชื่อมเลย
ต่อไปข้อที่ 4 ทนายของแผ่นดินคือ ทนายของแผ่นดิน ถ้าเราสมมุติว่าเรามีคดีความแล้ว เราไม่สามารถที่จะ บ่มีเงินไปจ้างทนายดังๆอย่างนี้ เราก็ไปขอร้องทุกข์ขอทนายของแผ่นดินมาช่วยในการตัดสินคดีช่วยการไม่ใช่ตัดสินคดีช่วยในการทำคดีให้เรา ก็คือสามารถขอได้ทนายเขาเรียกทนายของแผ่นดิน ก็คือไอพนักงานอัยการนะคะ
อัยการ
ตอนนี้เนี่ย
อัยการออกมาได้
ต่อไปข้อที่ 5 ข้อใดเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศตอบได้ไหม กฎหมาย
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายเดียว กฎหมายอื่นจะมาสูงกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมิได้ คือถึงว่าเรามีพระราชกำหนดจะมาสูงกว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ จะมาแย้งกว่าก็ไม่ได้ เพราะกฎหมายสูงสุดของประเทศคือกฎหมายรัฐธรรมนูญ ต่อไป ข้อใด ข้อการยุบสภา ตาเป็นกฎหมายใดการยุบสภา พระราชกฤษฎีกา มีการให้ยุบสภา ต่อไปข้อที่ 6 กฎหมายใดต้องตาขึ้นในช่วงเวลาที่เร่งด่วนเวลาเรามีศึกสงคราม
อัยการศึก
ไม่ใช่ค่ะเป็นพระราชกำหนดนะคะ ก็เป็นพระราชกำหนดอัยการศึกอะไรอย่างนี้
แล่นหนีเลย
ข้อใดไม่ใช่การจัดระเบียบ การบริหารราชการแผ่นดิน ก็คือส่วนรวมไม่มีนะคะมันจะมีส่วนภูมิภาคส่วนกลางส่วนกลางก็คือพวกที่อยู่ในกรุงเทพที่เป็นกระทรวงใหญ่ๆที่เขาเรียกว่าส่วนกลางส่วนภูมิภาคก็คือ จังหวัดสารกลางจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนท้องถิ่นก็จะเป็นอบต.อะไร เทศบาล ต่อไปการพิจารณาในสภาผู้แทนราษฎรมีกี่วาระ ก็คือมี3วาระนะคะ การพิจารณาในวุฒิสภาต้องพิจารณาแล้วเสร็จภายในกี่วัน 60 วันนะคะคือพิจารณา ภายใน 60 วันให้แล้วเสร็จ โอเคมีการ
สองเดือนต้นนั้น
ไหนใครตอบถูกหมด
ผิดข้อเดียว
โอเค คุณแม่เก่งมาก
ออกไปนั่งข้างนอกไป
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวจะทำความรู้ใบงานมาให้นะคะให้นักศึกษาได้ศึกษา
ได้ติดตัวเดี๋ยวรถออกแล่นออกเดี๋ยวรถติด
คือว่าอย่างนี้นะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องดูว่า
พระราชกำหนด
พอยังเข้าใจอยู่เด้
คุณครูคนไหนจะมาสอนเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเป็นรอบของหนูอาทิตย์หน้าหนูจะเอา มาสอนทำขนม
เพราะข่อยยังบ่ทันสาร
จะให้เตรียมมาก่อนว่าจะให้เอาอะไรมาบ้าง มาทำง่ายๆเอาไว้ทำกินอยู่บ้าน แต่เรามีเชฟ เรามีในห้องเรียนเรามีเชฟหลักอยู่
เชฟแม่เชฟเสียขาว
เชฟ มีอะไร
เชฟล้างน้ำจาน
จ้ะ เชฟอยู่ข้างหลังนี่ค่ะพี่เขาเป็นเชฟอยู่ต่างประเทศเขาทำอาหาร
อ้วนนี้
อร่อยเด้
ว่าอยู่ข้างหลังเสียขาวไปยังไง
คนกู
อันนี้
ค่ะ
แล้วได้เสียขาวแล้วก็รู้จะ
อันนี้ลูกน้องเซฟ
พี่ขอเชิญด้านหน้าหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อย พวกแม่ๆอยากรู้ว่าไปทำงานอะไร ทำไมเป็นเชฟอยู่ที่ไหนรายได้เป็นยังไง
สวัสดีครับ ไปทำงานบนเรือสำราญครับ ได้เดือนละ80,000ทุกอย่างฟรีหมดบริษัทออกให้หมด
ว้า เงินดีดีเงิน
ครับ แล้วได้ทิปต่างหาก
ทำไมถึงได้มาเป็นเชฟคะ
เคยทำงานโรงแรมมาครับแล้วก็ไปสมัคร
อ๋อ
มีใบรับรองด้วย
เป็นเคยทำงานโรงแรมแสดงว่าทำพวกอาหารพวกอะไรอย่างนี้
ครับ เรา ครับเราต้องมีความชำนาญด้านอาหารก่อนที่จะไปได้
มีใบรับรองด้วยใช่ไหมคะ
ต้องผ่านสถาบันอาชีวะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผ่าน มีใบผ่านงานเป็นเรื่องอาหารมาก่อนถึงจะไปได้
ก็คือเริ่มแรกขั้นตอนแรก
ได้ ลิ้ม
ครับ
เราก็คือต้องมีวุฒิไหมวุฒิไป
วุฒิก็อันนี้มันก็
หรือว่า ใช้ทักษะ
ใช้ของผมใช้วุฒิม .3 ไปสมัครครับแต่ว่าผม
ในการไปสอบ
test อาหารผ่าน คือทำให้เขาชิมผ่าน ก็เลยได้ไปครับ
น่าจะเอามาชิมบ้างนะวันนี้
ดาสิเฮ็ดมาชิม
แล้วก็ไม่ได้เป็น
เอา
เส้นเลือดในสมองตีบก็เลยได้ไป
อ๋อเขามีการตรวจสุขภาพด้วย
ถ้าเป็นเอดส์ไม่ได้ไปเป็นเส้นเลือดตีบไม่ได้ไปเป็นเกาไม่ได้ไป บริษัทที่ผมไปนี่นะ
แสดงว่าเขาตรวจหลายอย่าง
เบาหวานก็ไปว่าได้
เจ๋งเจ๋ง
เบาหวานความดันยังนั่งรถได้
ทุกคนนักเรีย นทุกคนสามารถไปได้นะคะก็คืออยู่ที่
นั่งเครื่องบินนี่
เป็นโรคประจำตัวอยู่เบาหวานความดัน
เรา หมายถึงว่า เด็กๆเนี่ย
ครับ
สามารถ
อ๋อได้อยู่ได้
ข วนขวายหา
ไปอันนี้ก็ได้นะไป ผ้าปูไปปูผ้าเขาเอ่ยว่าจะได้ผ้าปูที่นอนน่ะ
ผ้า ค่ะไปทำปูผ้า
ไปทำความสะอาดไปนวดมันมีหลายแผนกแล้วแต่เราจะไป
เขาที่เขาเอามาละ
เอา
ถ้าว่าแต่เหตุงานใดเขาเอาเบิดล่ะแม่
เขาต้องตรวจหนึ่งตรวจสุขภาพอะ
เดี๋ยวมือนี้
ใช่
สำคัญ
ยุบไปบ่เขารอบเราบ่
ผมว่าสิเต้นหมอลำก่อนยังสิไป
บ่เฒ่าเดี๋ยวเราเรียนหลาย
มันต้องไปสอบผ่าน
เราแล้ว
เต้นหมอลำหรือเราครับยังสิไป
แล้ว
พักผ่อนบ่มีเงิน
ครับมีหลายแผนกเด้มีนวดกับมีอัน ปูที่นอน
กำหนดอายุบ่ค่ะนวด
ไปเนี่ยไปสมัครจังได๋เนี่ยลูก
มีหลาย เขากะ search ไปทางเน็ตเลยครับพ่อครับ
กำหนดอายุบ่ค่ะนวด
นวดอันนี้กะ อันนี้ผมบ่รู้นะแผนกอื่นแต่ว่ากะ เขาก็บอกให้ฟังว่ามีแผนกนี้แผนกนั้นจังซี่ไหมครับ
มีต้องมีใบประกาศด้วยใช่ไหม ถ้านวดต้องมีใบประกาศด้วยใช่ไหม
ในบนเรือเนี่ยไปแต่ละเที่ยว
ใช่ครับถ้านวดต้องมีใบประกาศ
ไปแต่ละเที่ยวคนหลายมาเลยทั้งแขกทั้งอันนี้ยังเสือในบนเรือ
มันกะแผนกผมมีประมาณ25คนอยู่นะ ครับโอเค
เรือสำราญนั่นเขาขึ้นได้เทื่อละจักคนครับเขาบอก
กะหลายคนอยู่ดิ
เป็นร้อยคน
กะ บอกว่าถูกดอกส่วนมากมันก็สิเลิกงานแล้วมันก็เขานอน
เขาไปเป็นเดือนอยู่บ่นี่นะ
ครับ ไป9 เดือนพัก3 เดือนครับ
อยู่เก้าเดือน
กลับไปจะไปอยู่เพราะว่าอัน
บ่ได้ใส่เงินเลย
หนึ่งก็ได้เงินมาเป็นก้อนเนาะเราก็
พ่อบักหลาได้เงินมาแล้วนะ
มันก็เหลือครับก็บ่ได้ใช้
พอได้เงินเป็นก้อน
ครับ
เออเพราะว่าบ่ได้ใส่เงิน
นา
ค่ะขอบคุณนะคะที่มา แนะนำอาชีพให้นะคะ
นี่ลูกยายแสงมาละ
แม่ครับ
โอ้ลูกหลานไปยิ้มมันบ่หาเงินได้โอ้ ว่าจะสำราญ
ค่ะวัน
เดี๋ยวเอาเงินมาให้แม่หลายๆ
นี้เราก็เรียนความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายแล้วครั้งต่อไปก็จะมีกฎหมายความรู้เกี่ยวกับ กฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาสอน
ลูกนั่นแดงลูกไหน
สามารถเข้ามาได้กันแล้วเนาะไปกันเลย
แสงแสง
แดงแดง
แสง แสง
แดงเขี้ยวมาก
แสงตาแดง
นักเรียนมีอะไรสงสัยอีกไหมคะ
บอกมา
ในวิชาที่เรียนถ้าไม่มีโอกาสหน้าเราจะมาเรียนกันใหม่ ส่วนจะเป็นวิชาอะไรก็คอยติดตามนะคะ รอบหน้าจะเอากิจกรรมมาให้ทำอีก ทั้งวิชาภาษาไทยแล้วก็ความรู้เบื้องต้น
เอามาโหลดมันจะมาซีเรียส
ค่ะ
จังซี่ละ
มันก็จะมีวิชาการบ้าง แล้วก็ มีกิจกรรมบ้างนะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ทุกคนมาไม่ได้ก็ต้อง ไลน์บอกคุณครูด้วยว่ามาไม่ได้ หรือถ้าคุณครูนั่นคุณครูก็จะแชทเข้าไปในไลน์ว่าวันนี้มีสอนอาทิตย์หน้าก็มีสอนอีกเหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่มีคุณครูก็จะไลน์ไปบอกใน กลุ่มให้นะคะ วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดยืนขึ้น
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำความเคารพแม่นั่งเอากระดาษนั่นแม่เอากระดาษนะ
ของฉันนี่ละ
ฮะ
เอาลง